น้องสิพามาเบิกของแซ่บ อันใส่แกงหน่อไม้เฮานะ มันก็คือชะอม หรือว่าผักคะบ้านเฮานี่ละจ้ะ หลายคนว่าผักคะ หลายคนก็ว่าผักเน่าเด้อพี่น้อง เพราะว่ากลิ่นมันแรงแรง แต่ว่าใส่แกงหน่อไม้แล้วมันสิสุดยอดเลยได้จ้ะ ความแซ่บความนัว หลายขนาดพี่น้อง อุ้ย คักพี่น้อง บ่ได้ฉีดยา กินแล้วสบายใจ ต้นมันสูงสูงเลยจ้ะ สูงกว่าข้อยหลายอยู่ แมงไม้ก็มากินนำได้ เพราะว่ามันบ่มีสารพิษ ถ้าตัวใดบ่มีสารพิษแล้วเบิ่งโลดจ้ะพี่น้อง แมงไม้มันสิตอมหลายหลาย คักขนาดเลย ผักคะจากสวนเกษตรอินทรีย์เฮานี่เด้อจ้า กำลังออกสู่ตลาดแล้วเดี๋ยวนี้ก็ได้ ฝนหยุดตกแล้วแห้งแซบแห้งแซบพี่น้อง เบิ่งยอดมัน อวบอันเด้อพี่น้อง สิให้เบิ่งยอดมัน อุ้ย ยอดอวบขนาดเลย เห็นบ่ เห็นบ่ ของแซ่บเฮาเนาะ